มากว่า รู้มาเมื่อไหร่อ่ะ
ครับผมนายมงคลสำราญภูมิเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ดีนะขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ไม่เป็นแมสนะครับแม่
ผมบอกตรงนี้ก่อนดีกว่ามา โอเคนะ โอเคครับขอบคุณมาก
อันนี้ดูกล้องวงจรปิด
อ่ะพยาบาล อ่ะทางทีมพยาบาลมาเร็ว
แนะนำขอ ดูผู้ป่วยนะคะ ผ่านกล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี ทั้งหมด สิบ ตัวนะคะ เป็นอยู่ในห้องผู้ป่วยทั้งหมด แปด แปด ตัว แล้วก็ตรงเคาน์เตอร์ที่เอาไว้วัดความดันอีก สอง ตัว แปด เตียงฝั่งนี้ ห้าสิบเจ็ด เตียง รับผู้ป่วยสีเขียวแล้วก็สีเหลืองนะคะ asymptomatic กับ mild ค่ะทีนี้ คนนะคะ รวมทั้งหมด สองร้อยแปดสิบหกคน
เจ็ดคนนี่หมายความว่าที่อาการหนัก
อาการเปลี่ยนแปลงของเดือนสิงหานะคะ เรารับผู้ป่วยทั้งหมด เอ่อสองร้อยแปด คนนะคะ เป็นผู้ชาย หนึ่งร้อยหนึ่ง คน ผู้หญิง เก้าสิบ คน แล้วก็ refer กลับเข้าโรงพยาบาลกาฬสินธุ์ทั้งหมด ห้า คนนะคะ
คิดเป็นเปอร์เซ็นต์น้อยมากนะ
เรามีความประทับใจแล้วก็คนไข้ประทับใจ
โอเค อย่างน้อยก็ก็ไม่ตื่นตระหนกกลัวครับ
ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะ ได้มาเยี่ยมทุกท่านนะคะ ค่ะ เออท่านจะกล่าวทักทายทุกท่านนะคะ
ครับ สวัสดีนะครับ ผมนายนิพนธ์บุญญามณีนะครับ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ถือโอกาสมาตรวจเยี่ยมนะครับ และก็มาให้กำลังใจเจ้าหน้าที่มาให้กำลังใจคนไข้ทุกท่านนะครับ ที่ อยู่ในในดูแลอาการอยู่ที่นี่นะครับ ก็ขอให้กำลังใจทุกท่านนะครับ แล้วก็หวังว่าเราจะผ่านพ้นเหตุการณ์นี้ไปในเร็วๆวันนี้นะครับ ก็ขอให้กำลังใจทุกท่านนะครับ ช่วยกันดูแลสุขภาพ ช่วยกันดูแลซึ่งกันและกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ โชคดีขอบคุณนะครับ ให้กำลังใจทุกท่านนะครับ
ครับผม
ให้กำลังใจทุกท่าน แล้วก็หวังว่าพวกเราจะผ่านพ้นเหตุการณ์นี้ไปในเร็วๆวันนี้นะครับ ก็ฝากช่วยกันดูแล ช่วยกันให้กำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะครับ
ครับผม
ด้วยความห่วงใยจากท่านนายก ด้วยความห่วงใยจากรัฐบาลนะครับ ทุกฝ่ายจะช่วยกันดูแลอย่างเต็มที่ครับ ขอบคุณครับ
ครับผม ขอบคุณท่านด้วยนะครับผม ขอบคุณครับผม